เอาไว้ติดตามผมตู้ติดตั้งแต่ วันนี้ ผม ตามมารีวิว ร้าน ร้านซื้อตั๋วแล้วก็ ร้านตามมาอ่านแต่
แกะได้ไหม
โอเค แป๊บนึง มาแล้วมาแล้วอาทิตย์ท่าน โอ้โห
มีอะไรบ้างอะครับ
ตะกร้าใส่ของ นี่อะไรเนี่ยไหนร้านค้าอยู่ไหน ร้านค้าอยู่ไหนนะคะโอ้โห ครับ ไหนมีดูสิ เดี๋ยวมีประกอบให้ก่อนนะ สีน้ำเงินอยู่ไหนอะครับ
วันนี้
อ่า
อันนี้
โอเคมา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 
อันนี้
นี่ล้อสีน้ำเงินนี้
อ๋ออ๋อโอเค
ไม่ฉีกนะ
หอย
นี่ไม่ยาวอันข้างล่างที่เจาะแล้วจะเจาะทำไมหลายอัน
อ่าว่าไงพี่ดีท่าน
จะอะไรอันนี้
โทมิอาม่าอยากได้ไข่ลูก
อันไหน
โอ้ยเอาไข่เอาไข่ไปให้อาม่า
เอาไข่ไว้ให้ม่าก่อนลูกจ่ายเงินยังโทมิไป
จ่ายเงินหรือยังที่โทมิ
ใส่เงิน
จ่ายจ่ายเงินก่อนโทมิจ่ายเงินจ่ายเงิน
อ้าว สแกนแล้วสแกน เออ เท่าไหร่ครับ
ร้อยบาท
โอ้
โอ้
ยทำไมแพงจังเลยลูก
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันพอมันแพงก็แพงแพง
ดูไหมสีสัน
อ้าวเงินไม่มีทำไงดี
นี่
อืม
ไม่มีเงินค่ะ
เงินทิปนะครับ
อืม
กดเงินครับ
เงินทิปครับ
อ่า โอ้โห
อ๋อทอนตังค์ด้วย
ร้านนี้มันดีเนาะ
ทำไมอ่ะเงินทิปแต่จะแต่ทอนเงินจริง
เงิน อ้าวแล้วเราลืมไข่หรือเปล่าโทมิ
ไข่โทมี่ลืมไข่
โทมิเอาไข่ไปให้อาม่าไป
จ่ายตังค์แล้วเราต้องรับของด้วย โอ้โห คนขายใจดีเตือนด้วย
โอ้โหโยนไข่ไข่แตกแล้วลูก
เออ นั่นน่ะสิ
เก่งมากเลย
อืมผมได้ทั้งไข่และเงินกลับบ้านครับ
บาท
ครับเยี่ยมเลยครับแกะเลยไหม
เจ๊เลย
แกะเลยไหม
เจ๊เลย
โอ้โห โหชิ้นส่วนเยอะมากครับ โอ้โห
แปดสิบห้าชิ้นไม่ใช่เหรอ
แปดสิบแปดชิ้นโอ้โห
เอา
โอ้โห
อุ้ย
ดูสิให้ป๊าดู โอ้โหเยอะไหม
โอ้
โอ้โห
ออกไหมตรงนี้ออกไหมเอาระวังระวัง
อืม จัดของดีๆลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจิต้าวันนี้ผมจะมารีวิวร้านตาบ
ร้านเราชื่ออะไรครับ
ชื่อเอทูวี
เอ ทู วี
ได้เอทูว
มันีคืออะไรวะลูก
ร้านเนี่ย
ร้านอ่ะแล้วไงต่อขายอะไรบ้างครับ
ขายทุกอย่างเลย
โอ้ขายทุกอย่างเลยอะไรขายดีอะครับ
อันนี้อันนี้หมดเลย
หมดเลยเหรอ
ได้
อืมป๊าป๊าซื้อส้มได้ไหมครับ
ได้ครับอืมอืมเสร็จจะหาต่อมาอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
อยู่ไหน
เจอยังครับ
เจอแล้ว
อืมเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทส้มลูกเดียวเจ็ดสิบบาท เหลือสิบบาทได้ไหมครับสิบดอลลาร์ได้ไหมครับ
นี่
ได้ไหม ได้โอ้โหใจดีจังเลยพ่อค้า
ลดเยอะจังเลยลูก ขาดทุนปะเนี่ย
นี่
อ้าวอ้าวลูกค้าคนอื่นเข้ามาด้วย <laughs> คนนี้ อ่ะ โอเคเอามาให้ป๊าป๊าเอามาให้ป๊าป๊าเอาส้มมาให้ป๊าป๊า
นี่
โอ้ขอบคุณครับ
ก็นี้
ลูกค้า ลูกค้าคนใหม่เข้ามาแล้วครับ
จีต้าน
อ่าโทมิกินอ่ะจะเอาอะไรครับ
อะไรอันนี้
นมครับนมนม เท่าไหร่ครับที่ท่าน
เอสสองสิบบาท นี่
อืม โทมิให้ตังค์ยังครับโทมิให้ตังค์หรือยังให้ตังค์พี่ทีท่านยัง
ไม่จับดักดู
อ่าทีท่านตอนทอนตังค์ยังครับ
นี่จับ
โอ้โหได้ทั้งนม
ตรงนี้ ตรงนี้อันต้ามาอันต้าอันต้าตรงนี้
อ๋อตะกร้าไปตะกร้าตะกร้า
นี่ ใส่นม นี่
โอเคขอบคุณไหมครับโทมิขอบคุณเร็วครับ
ดู
เออแล้วทีท่านไม่แล้วทีท่านทำอะไรครับปิดร้านเหรอครับ
ได้ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
จ้า
อืม
คนดี
อุ้ย
นะคนดีนะ
อ๋อโอ้โหชงน้ำให้ป๊าป๊าด้วย
ไหนน้
โอ้โหขันโตกของป๊าป๊าเหรอลูกโอ้โหมีอะไรบ้างไส้กรอกกุ้ง ผักแครอทอันนี้อะไรอ่ะ
ำมีช้อนด้วย
โอ้มีช้อนด้วยเหรอครับ
ใช่
โอ้ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย